เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test แอมแท่นนี้นะครับ แอมแท่นนี้เดี๋ยวเจ้าของแท่นเขาจะมานะ เดี๋ยวจะเอาตู้มาทดสอบนะครับ ตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ แอมแท่นนี้นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมทำพัดลมของ สิบสอง โวลต์เทอร์โบนะครับ สิบสอง สิบสอง นะครับ มาอนุกรมนะ เอาเอาบวกมาอนุกรมกับลบไว้นะครับ ไฟที่อยู่ในหม้อเป็นไฟ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด นะครับนี่ครับ สิบเจ็ด กับศูนย์นะ แล้วผมเอามา rectify แล้วมันได้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เลยเอาพัดลมมา อนุกรมกันนะ ก็หลังจากที่ได้เอา พัดลมมาอนุกรมกันนะครับ ปัญหาที่ตามมานะครับ มันไม่ใช่อยู่ตรงที่ว่าเอาพัดลมมาอนุกรมนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน พัดลมที่เอามาอนุกรมเป็นพัดลมเทอร์โบนะครับ พัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แอมป์นะ แต่ว่า ผมมาสังเกตดูนะครับที่ เอฟ ซี เขายังไม่ได้เอากลับเลยไง แล้วผมเอามาทดสอบอยู่ เปิดแล้วก็พัดลมเนี่ยที่อนุกรมกันอยู่อ่ะ มันจะหมุนฟืดแล้วก็เบาลง แล้วก็ฟืดขึ้นฟืดลง ฟืดขึ้นฟืดลง ช่วงที่ไอ้ขดลวด ของ สิบเจ็ด ศูนย์นี่นะครับ เกิดความร้อนแล้วพัดลมตัวนี้จะทำงานไม่เสถียรนะครับ ผมมาวิเคราะห์ดูแล้ว ไอ้ชุด สิบเจ็ด เนี่ยเขาน่าจะพันมาไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะ แต่ว่าพัดลมมันกินไปแอมป์กว่าไง แต่ตอนที่สตาร์ทแรกๆอะเปิดตอนแรกๆประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีแรกอะพัดลมจะไม่มีอาการแบบฟืดฟืดนะ จะเป็นตอนที่หม้อแปลงร้อนเท่านั้น ทีเนี้ย เอฟ ซี เขาได้ทิ้งไว้หลายวันนะครับ ผมก็มีโอกาสได้คิดได้วิเคราะห์นะครับ พอดีแท่นนี้ก็มาทำอยู่นะยังเลอะอยู่ ก็เลย อ่าไฟตัวนี้บิดแล้วได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปสั่งนะครับ พัดลมมาใหม่ อ่านี่นะครับ จริงๆเขามีขั้วอะไรมาให้แหละ แต่ว่าผมตัดตัดแล้วก็เอามาทดลองครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลม อ่านี่เท่ากันนะ ที่สั่งมาเท่ากัน พัดลมตัวนี้เหมือนโครงพัดลมธรรมดานะ แต่ว่าเหมือนพัดลมเทอร์โบเหมือนกันนะครับ อ่าผมสั่งพัดลมยี่สิบสี่โวลต์มาเลย อ่านี่นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะ คือพัดลมตัวนี้หมุนที่ ห้าพัน รอบต่อหนึ่งนาทีนะครับ เป็นพัดลมตู้เชื่อมนะครับ ตู้ออกอะ ที่ว่าอยู่ในในตู้ออกอินเวอร์เตอร์อะ ตู้เล็กๆอะเนี่ยตัวนี้จะหมุนเร็วมากแล้วแรงมากนะครับ สูสีกับพัดลมเทอร์โบนะ แต่ว่าพัดลมเทอร์โบจะหมุนประมาณ หกพัน รอบนะครับ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน รอบนะ จะแรงกว่าตัวนี้นิดนึง แต่ว่าตัวนี้ก็แรงแรงพอสมควรครับ ที่ว่าทำไมผมจึงต้องเปลี่ยนมาเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้แอมที่เขาพันมาอยู่ในเนี้ยมันน่าจะต่ำเกินไปนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะมีไฟชุด สิบเจ็ด ศูนย์ สิบเจ็ด อยู่ สองชุดนะครับเนี่ยชุดหนึ่งผมไม่ได้ต่อนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไว้แล้วเนี่ย เนี่ยนะครับ ผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวเอา สิบเจ็ด สิบเจ็ด ศูนย์นะครับฝั่งนี้นะเดี๋ยวเอามาขับพัดลมตัวนี้ แล้วก็สิบเจ็ด ศูนย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็เอามาขับของตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคือว่าง่ายเอาพัดลมยี่สิบสี่ใส่ไปเลยครับมันจะได้จบส่วนบล็อกไฟนี่ครับผมดัดแปลงวงจรแล้วนะแล้วก็ชุดแผ่น พี ซี บี นะครับมันเท่ากันนะผมไม่ต้องเจาะ ก็หลังจากที่ได้ถอดพัดลมออกมานะครับแล้วก็ ถอด bridge ไฟพัดลมที่อยู่ตรงนี้นะออกมานะตัวนี้จะใส่ capacitor ตัวเดียวนะครับอันนี้ใช้สองตัวนะครับแต่ว่าเท่ากันนะครับนี่นะครับเวลาใส่ลงไปจะได้ใช้น็อตตัวเดิมนะนี่นะ เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับเห็นรู้ไหม ถามว่าตรงเนี้ยไฟไม่พอ ทำไมไม่เพิ่มความจุไปนะครับผมเพิ่มมาแล้วนะครับตอนแรก สองพันสองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะนี่ผมเพิ่มมาเป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ความสวิงของพัดลมก็ยังเกิดนะครับถ้าหม้อแปลงร้อนน่ะ ผมคิดว่าขดลวดในหม้อแปลงเนี่ยพันต่ำมากว่าหนึ่งแอมป์อาจจะมีแค่แปดร้อยมิลลิแอมป์นะครับประมาณนี้นะมันก็เลยขับพัดลมแอมป์กว่าไม่ไหวครับไฟมันก็เลยสวิงสวิงนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมก็ใส่ข้างใครข้างมันนะผมแยกลายตัดต่อลายวงจรไปละ ข้างนี้ผมก็จะใส่ที่ ไฟสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบิตแล้วได้ยี่สิบสี่นะมันไม่ถึงยี่สิบห้านะเนี่ยมันจะพอดีนะครับผมก็ใส่ ไฟ สองพันสองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับนี่นะครับตัวเดียวกันนะ เนี่ยสเปคเดียวกันโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยนะครับนะครับพัดลมผมใส่เข้าไปแล้วนะ พัดลมเก้าเซนนะสามนิ้วครึ่งนะครับพัดลมวงจร bridge rectifier นะนี่นะครับ สายศูนย์นะครับมารวมตรง capacitor เลยนะตรงกลางเลยนะแล้วก็สายไฟชุด สิบเจ็ดนะครับก็มาลงฝั่งฝั่งบวกของ capacitor นะข้างใครข้างมานะผ่านไดโอด bridge มาก่อนนะครับเนี่ย นะครับ วงจรมันก็เลยต้องเอาลบกับลบชนกันนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นกาวนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพัดลมก็สีสีแดงก็มาต่อฝั่งที่ผ่านไดโอด bridge มาแล้วนะนะไดโอด bridge เห็นไหมครับข้างใครข้างมันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบลงไปแล้วนะครับใส่ bridge rectifier แล้วก็ทดสอบเปิดอยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะครับอาการที่มันฟืดแล้วก็เบาแล้วก็ฟืดแล้วก็เบาเนี่ยหายไปเลยนะครับตอนนี้ sink ของแปดนิ้วนะเดี๋ยวผมให้ดูแรงลมนะอยู่แปดนิ้วนะ จุดตรงนี้ไม่ติดอยู่แล้วแต่ค่อยๆจังบนนะอ่าค่อยๆเลื่อนลงไปเห็นไหมครับ ลมลมแรงมากเลยนะครับอันนี้ ไม่ใช่ต่ำนะ เลยมาข้างบนนั้นลมมันมันโดดมาข้างบนนะครับลม แรงมากเลยนะครับ ก็อาการที่เฟิร์สแล้วก็หายก็โอเคครับใช้ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะ ว่าเดี๋ยวจะลองดูหม้อแปลงว่ามันไอ้นี่หรือเปล่าว่าพัดลมเป็นพัดลมของถ้าเกิดใครอยากจะซื้อมาใส่นะแรงๆแบบนี้นะห้าพันรอบต่อหนึ่งนาทีอ่ะเป็นพัดลมตู้เชื่อมนะครับ ขนาด ผมไม่รู้นะว่าขนาดสามนิ้วมีหรือเปล่าอันนี้มันขนาดสามนิ้วครึ่งนะหรือพัดลมเก้าเซนนะครับ เนี่ยจะจะแรงแบบนี้นะครับแต่นี้เป็นพัดลมยี่สิบสี่โวลต์ไงพัดลมตู้เชื่อมเป็นยี่สิบสี่โวลต์แต่ว่าพัดลมสิบสองโวลต์ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมรอ เอฟ ซี มาเดี๋ยวค่อยเอาไปทดสอบเปิดสิบแปดนิ้วหน้าบ้านนะครับ ก็เนี่ยนะครับ พอดีฝนตกนะครับ เดี๋ยวเสียงกลางในนี้นะ ตู้อยู่หน้าบ้านนะครับลองกับสิบแปดนิ้วนะครับแต่ว่าเอาตู้ลงในตู้เดียว นี่นะ อ่านี่นะครับตู้ฝนตกนะ ฝนทดสอบแค่ตู้เดียว เอามาสี่ตู้นะครับตู้ W นะครับ W W เท่าไหร่นะ W W ร้อยยี่สิบนะครับ แต่ว่า นี่ครับ ดอกอบอ้อมพันวัตต์นะอบอ้อมพันวัตต์ ก็ตอนแรกว่าจะลองสี่ตู้นะครับ แค่นี้นะครับมันดังข้างบ้านนะครับก็ลองว่าจะลองโหลดที่ อ่าข้างละสองตู้ไงพอดีดอกฝนมันตกไม่ได้ยกลงนะครับ
ตัวกระเด้านะ
ก็
ตู้ไหลนะ
นี่ครับตู้ก็เดี๋ยวจะไปบ้าน เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาเอาไป อะไรเขาเรียกอะไร เอาไป modify ทำใหม่เดี๋ยวผมจะตามไปถ่ายตอนที่ เอฟ ซี เอาไปออกงานนะครับ นี่ ตอนแรกเราไม่ได้ลองแบบนี้ไงถ้าถ้าเอาดอกมาใส่ลองแล้วเอาเสียงกลางลองนี่จะดังแรงมากเลยไงเมื่อกี้นี่ฝนมันตกไงแต่ไม่เป็นไรละ คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ